ตอนนี้นะครับห้าโมงกว่าจะหกโมงแล้วเนาะผมมีงานคันนึงให้ดูนะครับเนาะ TOYOTA VIGO นะครับคันนี้น้ำแห้งมานะครับความร้อนขึ้นแล้วก็แอร์ไม่เย็นนะครับลูกค้าแจ้งมาเนาะ ก็ผมจะพามาดูของเก่านะครับว่าทำไมมันถึงน้ำแห้งถึงน้ำรั่วน้ำถึงหายได้นะครับเนาะ อย่างแรกนะครับพามาดูที่รถก่อนนะครับปั๊มน้ำอันนี้นะครับของเก่ามันแตกนะครับมันโยกมันเลยรั่วนะครับอันนี้เป็นของใหม่เบิกห้างนะครับ ปั๊มน้ำเนี้ยผมทำการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็ทำการประกอบคืนนะครับ มีเปลี่ยนปั๊มน้ำหนึ่งตัวนะครับ มีเปลี่ยนซีลราวลิ้นนะครับซีลมันซึมๆเนาะก็เลยไม่มั่นใจก็เลยจับเปลี่ยนไปก่อนนะครับเนาะอันนี้ส่วนของที่รถนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูอะไหล่หน่อยนะครับ คันนี้นะครับอะไหล่ปั๊มน้ำนะครับผมเบิกแท้ห้างนะครับ TOYOTA VIGO มีปัญหากันเยอะนะครับวีโก้วีออสเนี่ยมีปัญหาเยอะมากนะครับบางคันเปลี่ยนไปได้ปีบางคันได้สองปีแตกอีกละรั่วอีกละนะครับ นี่เลยตัดสินใจนะครับเบิกแท้ห้างเลยจบนะครับปัญหายังไงก็จบนะครับลูกแท้ห้างใช้กันเป็นสิบปีกว่าจะรั่วนะครับไม่ใช่รั่วง่ายๆเนาะ ต่อมานะครับน้ำยาหม้อน้ำนะครับ long life หรือว่า coolant อะไรก็เรียกกันนะครับอันนี้ก็เบิกแท้ห้างเหมือนเดิมนะครับโตต้าเปลี่ยนแบบแล้วนะครับอันนี้คือแบบใหม่ล่าสุดที่เขาทำการมาขายทำมาขายนะครับเนาะ นี่คือแบบใหม่ล่าสุดละ ของ ถ้าซื้อนอกศูนย์อ่ะถ้าเราดูเป็นว่าแท้ก็ใช้ได้นะครับไม่ได้เป็นปัญหาอะไรก็แล้วแต่สะดวกว่าเราจะซื้อที่ไหนนะครับคันนี้ก็สองแกลลอนนะครับอย่างต่อมานะครับ อย่างต่อมา ชุดปะเก็นฝาวาล์วนะครับ ชุดปะเก็นฝาวาล์วเบิกแท้ห้างเหมือนกันนะครับแท้ห้างราคามันไม่ได้แพงนะครับแต่มั่นใจว่าแท้ ผมเคยโดนละนะครับ <laughs> เคยโดนมาละก็เลยต้องแท้ห้างอย่างเดียวนะครับ ซีลเบ้าหัวฉีดซีลแป๊บหัวฉีดพวกนี้นะครับนี่ แท้ห้างหมดเลยนะครับ เพราะว่าเข้าศูนย์โตต้าไปเบิกมานะครับไม่มีปลอมแน่นอนเนาะซีลเบ้าหัวฉีดนะครับนี่ก็แท้ห้างเหมือนกันนะครับ อันนี้คืออะไรที่จะทำการเปลี่ยนนะครับเนาะ อย่างต่อมาครับอะไหล่เสียเหมือนเดิมนะครับที่เป็นปัญหานะครับนี่ ปั๊มน้ำมันรั่วนะครับเนี่ยเห็นไหม มันไม่ได้ว่าเพิ่งรั่วนะครับมันรั่วมานานมากแล้วนะครับ ตอนแรกอ่ะมันจะมีเสียงดังก่อนนะครับวีโก้เนี่ย เนี่ยครับเห็นไหม ลูกปืนมันแตกนะครับตอนแรกๆอ่ะมันจะมีเสียงดังก่อนเนาะ ดังแบบ โลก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 หรือว่าแล้วก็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 หน้าเครื่องดังแบบแปลกๆที่เราไม่เคยได้ยินมาทุกๆวันนะครับ พอหนักเข้าหนักเข้าเนาะน้ำมันก็จะรั่วออกตามซีลตามร่องต่างๆนะครับ ก็ได้เวลาแล้วครับเนาะรถสิบกว่าปี มันจะไม่พังเลยก็ไม่แปลกนะครับ คันนี้ก็แท้ห้างอยู่เลยนะครับถอดมาเนี่ยอย่างต่อมานะครับชุดสายพานราวลิ้นเนาะเดี๋ยวผมนี่ก่อน เดี๋ยวตอนเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำการประกอบคืนไปก่อนเนาะมันเริ่มขึ้นเป็นบ้างๆแล้ว นะ ประกอบคืนเสร็จแล้วผมจะไปลองวิ่งดูว่ามันเครื่องน่ะมันปกติไหม ถ้าน้ำไม่ดันน้ำไม่แห้งน้ำไม่หายความร้อนไม่ขึ้นก็จบปัญหาได้เดี๋ยวเราก็มาไล่เก็บงานต่างๆไปนะครับ พวกงูเล่หน้าเครื่องอย่างเงี้ยครับเนี่ย ลูกปืนมันเริ่มหอนแล้วเนี่ยเวลาเรามือ หมุนเล่นเนี่ยมันจะสากมือมันจะรู้เลยนะครับแต่มันยังไม่หอนดังมากนะครับมันเบาๆ เวลาเราเช็คก็ต้องเช็คหน่อยมีหลายอันนะครับเนี่ยพวกนี้เดี๋ยวก็ต้องไล่ดูไล่เช็ค แต่ตอนนี้ต้องประกอบแล้วไปลองวิ่งก่อนว่ามันปกติไหมถ้ามันปกติเราก็ค่อยมาไล่เช็คไล่เก็บอีกทีหนึ่งนะครับ งานคันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ TOYOTA VIGO นะครับน้ำแห้งเพราะปั๊มน้ำมันพังนะครับโอเคครับผม